สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ในหัวข้อคู่ครองคนรักของคุณจะมีบุคลิกอย่างไรนะคะ หรือเนื้อคู่ของคุณจะเป็นเช่นไรนะ ผ่านพลังงานหน้าไพ่นะคะ แม่หมอจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะ เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานเลือกนะคะ ใบที่1นะคะนะ แล้วก็ใบที่2พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นเพียงแรงอธิษฐานจิตของเพื่อนๆนะ และแม่หมอก็เป็นผู้เปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะนะ เริ่มจากใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะคะ เพื่อนๆเลือกพลังงานหน้าไพ่ที่ดึงดูดใจเรานะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 แทนแทน สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่ 1 เนื้อคู่หรือคู่ครองของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ด้วยตัวตนของเขาบางครั้งเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ อยู่ในสภาวะที่มืดแปดด้าน ถ้าเขารักคุณเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยตัวและยังไม่กล้า เหมือนมีทางให้เลือกซ้ายและขวา เขายังไม่กล้าเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะนี่คือคู่ครองของคนอยู่ในสภาวะคิดมากคิดเยอะมืดแปดด้านนะ ถ้าเขามีใครอยู่แล้วเขามารักคุณเขายังไม่เลือกนะคะ ตอนนี้นะค่อนข้างลำบากใจนะคะเพื่อนๆกลุ่มแรกนี้ ส่วนใบที่2สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่2 The Hermit คู่ครองที่แท้จริงของคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าประเภทอารมณ์ศิลปินนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนคิดมากคิดเยอะเป็นคนละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วโรแมนติกแต่ว่าเข้าถึงยากสุดๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนใจดีใจเย็นนะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์เขาอาจจะเป็นคนไม่พูด แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ล่วงรู้ได้เลยว่าเขารักหรือชอบเราหรือเปล่า ถ้ามีคนประเภทนี้เข้ามาจีบมาคุยคนนี้แหละ คือคู่ครองของคุณนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บทกลบทกวีนะคะ ศิลปินนะนักวาดนักเขียนนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนใบที่ 3 The Days นะคะ ความรักเก่าอย่าเพิ่งตกใจ เป็นความรักเก่าๆคนเดิม คนที่คุณเลิกราหรือตัดจบนะคะ คนนี้แหละคือคู่ครองของคุณ และไพ่ตรงนี้ยังเน้นย้ำว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้น ฟื้นฟูความรักเดิมๆ เป็นคู่ของคุณนั่นเองนะคะ หรือเขาทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสี่ยงทหารตำรวจพลังงานสีเทานะคะทำงานเทาๆได้นะคะเพื่อนๆเนาะมองดูดุดันในตาแข็งก้าวแต่จริงข้างในก็อ่อนแอเป็นคนใจดี แต่ภายนอกแข็งแกร่งนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับพลังงานสั้นๆนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ